ครับมาทุกขึ้นวัน
สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ สวัสดีผู้รับชมอยู่ในขณะนี้ครับ วันนี้ผมได้เดินทางมาถึงบ้านของพลายขุมทรัพย์นะครับของผู้ใหญ่ฤทธิ์นะครับนี่ครับผู้ใหญ่ฤทธิ์
สวัสดี
สวัสดีครับนี่ครับผู้ใหญ่ฤทธิ์ที่เราถ่ายชมชุดก่อนนะครับ มี FC บางท่านนะครับ ท่านได้ส่งคะแนนมาให้ผู้ใหญ่ฤทธิ์แล้วก็ส่งยาเวชภัณฑ์นะครับ แล้วก็ผมก็ได้มาช่วยเหลือวันนี้ในการนำอาหาร แห้งนะครับ แล้วก็ยาบางส่วนนะครับ มาให้กับพลายขุมทรัพย์นะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายชมเป็นเบื้องต้นก่อนนะครับ อาคุกูแปะจริงเนื้อ นี่คือควานของเขานะครับ เป็นลูกผู้ใหญ่ฤทธิ์นะครับ
ครับ
ชื่อควานคุนะครับ ควานคุ แห่งบ้านโคกกรุงนะครับ เป็นชายหนุ่มมาจากตำบลกระโพนะครับ นี่คืองาที่เน่านะครับ ข้างหนึ่ง ไอ้บนเตใช่ไหมคุณ เนี่ยครับ เป็นงาที่เน่าข้างหนึ่งนะครับ
แปะไว้แล้วเนาะ
เนี่ยครับ งาเน่า ที่ดูไม่เห็นนะครับ เกิดจากฝีมือมนุษย์ทั้งนั้นนะครับ เรื่องทั้งหมดนี้ แต่ก็ควานโคเกิดความสงสารนะครับพาพ่อไปซื้อมาเลี้ยงเอาไว้นะครับ มารักษาจนหายแต่ก่อนมีแผลเน่านะครับมีหนอง
มีหนองด้วยมีหนอง
นี่ควานรักษามานานแล้วบ่นี่
อ๋อ รักษา ทุกเดือนนะครับฉีดยาทุกเดือน
ทุกเดือน
ครับผม
อ๋อ
โอ้ย
ตอนซื้อมามันเน่าอย่างนี้มาเลยใช่ไหม
ตอนซื้อมาจะไม่มีงานเลยนะครับเพราะว่าล้วงเข้าไปมีแต่หนองนะครับ
อ๋อ
ครับผมแล้วก็มาฉีดยา
ครับ
ประมาณ3 ปีครับผมฉีดยาทุก15 วันนะครับเป็นสเต็ป
อ๋อครับผมนี่ครับ
ซื้อเองแล้วก็ฉีดเองครับ
นี่ครับเป็นช้างเป็นควานนะครับ เป็นควาน ที่ดูแลช้างดีมากนะครับ แต่พอดีช่วงนี้เจอพิษโควิดนะครับ ก็เลยไม่ค่อยมีทุนทรัพย์ หรือไม่มีคะแนนที่จะไปซื้อยามากินเหมือนแต่ก่อนนะครับ ก็รักษาตามมีตามเกิดไปนะครับ ควานก็ บางวันก็ต้องไปตัดหญ้าครับกว่าจะได้กลับมาก็สายนะครับ กว่าจะได้มา เพราะว่าการเดินทางตัดหญ้าก็ไกลพอสมควร ทุนทรัพย์ก็ไม่ค่อยมีครับช่วงนี้ตกงานกันทุก ๆ คนนะครับ ส่วนคุณพ่อตาลิศนี่ก็ท่านก็จะไปหางัดตะปูนะครับ พอได้วันละ100 200มาซื้อเลี้ยงครอบครัว ช่วงนี้ผมก็สงสารแกครับ ผมเลยมาถ่ายให้เผื่อจะมี FC หลาย ๆ ท่านเกิดความเมตตาอยากจะ อุปถัมภ์หรืออยากจะ รักษาครับ หรืออยากจะช่วยครอบครัวนี้นะครับ อยากจะช่วยเช่นว่าช่วยอาหารการกินครับไม่ได้ต้องการอะไรมากมาย หรือทางด้านยาเวชภัณฑ์นะครับโคไอเลอตีซอสมัยบุเล
บุตรบน บุตรบน
เนี่ยครับ
บุตร
เนี่ยครับเป็นงาที่เน่าครับเน่าข้างหนึ่งครับ
โอ้ทานไปแปะมา
ฟัง ก็ได้ฮันจีแปะบุบน
แล้วโคกว่าเขาหล่อเนาะโอ้
เนี่ยครับ
ว่า
นี่เป็นงาที่แตกเลยครับเน่าเพราะว่าตัดลึกครับนี่เขาเรียกว่าตัดลึกนะครับประมาณนี้
เนี่ยครับตัดตอนซื้อมาครับ
เนี่ยครับผมจะถ่ายดูชัดๆนะครับ ควานอยู่ด้วยนะครับ
เอา
เนี่ยครับ เป็น งาที่เน่านะครับ งาที่เน่า
ดูไทยดูไหน
เนี่ยครับ ฝั่งนี้ไม่มีนะครับฝั่งนี้เน่าทั้งสองข้างนะครับแต่ฝั่งนู้นยังเหลืออยู่นิดนึงครับ เน่าตอนนี้ควานก็รักษาทุกวันวันนี้ผมได้นำ เวชภัณฑ์นะครับ เป็นยารักษาเบื้องต้นมาให้ครับ แต่เขาก็รักษาทุกวันนะครับแต่ว่าเราเอามาเสริมให้อีก แล้วก็เป็นการเอา ยาครีม ยาล้างแผลแล้วก็ อาหารการกินของควานช้างครับแล้วก็คะแนนบางส่วนมาให้คุณตาฤทธิ์นะครับพอได้เติมน้ำมันไปตัดหญ้า FC ท่านใดสนใจอยู่ใกล้เคียงครับอยากแวะมาหาก็ได้นะครับแต่ช่วงนี้ถ้าเป็นโควิดก็อย่าเพิ่งมาก็ได้ครับ โทรมาสอบถามเอาได้ เพราะว่าเดินทางยังลำบากครับช่วงนี้โควิด นี่ชื่อว่าพลายขุมทรัพย์เนาะ
ครับ
ขุมทรัพย์อยู่กี่ปีได้มาอยู่นี่
อันนี้อยู่มา10 กว่าปีแล้วครับ
ครับมาอยู่นี่10 กว่าปีแล้วนะครับ จะเกิดจะพร้อมหน่อยครับเพราะว่าช่วงนี้ก็ ช้างอายุมากด้วยครับอายุมากด้วยตามอายุของแกนะครับแต่ควานดูแลดีครับเนี่ยครับให้กินตลอดนะครับ ดูแลเป็นอย่างดี แต่เสียดายที่งาหลุดข้างหนึ่งครับช้างเชือกนี้สวยนะครับสวยงามมาก ถ้าว่างาไม่หลุดเนี่ยจะสวยมากนะครับรูปหล่อมาก นะครับจะพร้อมหน่อยนะครับ เนี่ยครับเป็นงาที่ไม่มีข้างหนึ่งครับเน่าข้างหนึ่ง FC ท่านใดที่ชมรายการของผมอยู่ในขณะนี้ถ้าเกิดความสงสารเมตตาก็ติดต่อสอบถามหาผมได้นะครับ ให้ผมพามาหาควานก็ได้พามาหาช้างก็ได้นะครับ อยากจะมาเยี่ยมเยือนครอบครัวนี้ก็ได้นะครับ อยู่ใกล้ๆเพราะว่าตอนนี้เขายังไม่มีช่องครับผมว่าจะแนะนำให้เขาทำช่องอยู่ตอนนี้ เพื่อจะได้ ถ่ายทอดออกไปให้กับ FC หลายๆท่านได้รับชมกันนะครับ อายุกี่ปีแล้วโคเนี่ย
50แล้วครับ
50 กว่าแล้วนะครับ50 กว่าเป็นคุณตาครับน่าจะอยู่รุ่นของพ่อใหญ่ขุนช้างของเราครับ ครับต่อไปจะเป็นการมอบนะครับมอบยาเวชภัณฑ์นะครับ ให้กับคุณตาฤทธิ์นะครับ โคมานี่เอง มันถือกล้องอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้แหละคุณตาฤทธิ์อยู่ตรงนี้ เออทำชัดๆหน่อย
ดูไกลดูไกล
ชัดหน่อย เนี่ยครับเป็นพลายขุมทรัพย์นะครับต่อไปรับทราบว่าตรง ต่อไปจะเป็นการมอบนะครับมอบอาหารการกินให้กับพี่น้องควานช้างครับวันนี้ผมทำมาแค่2ชุดนะครับให้ที่นี่นะครับเพราะว่าผมก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ เป็นทุนทรัพย์ของ FC หลายๆท่านที่รวบรวมมาให้นะครับ ผมก็เดินทางมาเป็นสะพานบุญเพื่อมาช่วยเหลือนะครับ เดินทางมาไกลพอสมควรครับจากนู่นมานี่ประมาณ10 กว่ากิโลนะครับ ช่วยคุณตาลิศ ซึ่งท่านดูแลพลายขุมทรัพย์อยู่ในขณะนี้นะครับ เนี่ยครับเป็น ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนเป็นฝีมือของมนุษย์ทั้งนั้นนะครับ การตัดงาช้างการ ทำลายทุกสิ่งทุกอย่างนี่มีแต่ฝีมือมนุษย์นะครับ อย่างที่ผมกล่าวไว้ครับ มนุษย์เราเนี่ยเป็นทั้งผู้สร้าง และเป็นทั้งผู้ทำลายนะครับ คุณตาก็ดูแลเป็นอย่างดีครับ เลี้ยงเป็นอย่างดี พยายามที่จะดูแลให้ดีให้อยู่นานที่สุดนะครับแต่บังเอิญช่วงนี้เจอวิกฤตท่านก็เลยลำบากหน่อยครับอ่ะ คือนี่ อันนี้ที่แรกนะครับจะมอบอันนี้เป็นยาเวชภัณฑ์นะครับมีทั้งยารักษาโรคหลายๆอย่างครับยาล้างแผลยาครีม มอบยาก่อนครับ
ขอบคุณครับท่าน FC
แล้วก็ อันนี้เป็นอาหารนะครับเป็น
ท่าน
ไข่2แผงนะครับ ให้คุณตาลิศ วางไว้ก่อนครับคุณตาครับใจเย็นครับ ส่วนนี้เป็นมาม่าปลากระป๋องครับพอได้ยังชีพช่วงนี้อาหารนอกครับ ให้กับคุณตาลิศคุณตาลิศวางไว้ก่อนครับ นะครับส่วนอันนี้เป็นทุนทรัพย์นะครับที่ FC ท่านหนึ่งท่านได้มีจิตเมตตาครับรวมมาผมก็เป็นสะพานบุญมาให้จำนวน 2,000 คะแนนนะครับให้กับคุณตาลิศ หรือถ้าท่านใดอยากร่วมสมทบทุนอีกติดต่อสอบถามเข้ามานะครับเดี๋ยวผมจะพามามอบให้กับมือก็ได้ หรือโทรติดต่อสอบถามเข้ามาหรือยังไงก็ติดต่อมาทางไลน์ก็ได้นะครับ คุณตาลิศครับ
ครับท่าน FC ทุกท่านครับ
ถ่ายรูปก่อนแต่มันโบ๊ะไปโลก นะครับ ครับผม เดี๋ยวจะฟังคุณตาฤทธิ์พูดสักคำนะครับให้คุณตาฤทธิ์ขอบคุณ FC ที่ท่านมีจิตเมตตาครับ
ขอบคุณครับท่าน FC ทุกท่านที่มีกำลังใจ สะพานบุญส่งมาให้ขุมพายขุมทรัพย์นะครับ
ครับผมขอบคุณมากครับคุณตาครับขอให้คุณตาอายุยืนๆนะครับมีความสุขมากๆอยู่กับลูกหลานนานๆนะครับ
ครับ
สวัสดีครับผม เนี่ยครับเป็นของที่ผมเอามามอบให้นะครับวันนี้เป็นมาม่าปลากระป๋องไข่ ซึ่งอาจจะไม่มากมายครับแต่ก็เป็นน้ำใจ ที่คนเรามอบให้กันนะครับ อันนี้เป็นยาครับเป็นยาเวชภัณฑ์นะครับหลายๆอย่าง เป็นยาเวชภัณฑ์นะครับเป็นทั้งยาครีม ยาฆ่าเหา ยาป้ายตานะครับยาป้ายตาด้วย นี่เป็นยาป้ายตานะครับ หลายๆอย่างเพื่อได้รักษาเบื้องต้นก่อนนะครับ แต่ควานเขาก็รักษาทุกวันนะครับแต่เราก็มาเสริมอีกนะครับ เพื่อช่วยคุณตา ขุมทรัพย์ของเรานะครับชื่อเพราะด้วยครับชื่อนี้ เนี่ยครับ วันนี้ผมจะลงคลิปเต็มเลยครับของพลายขุมทรัพย์วันนั้นลงให้ครึ่งหนึ่งครับเพราะว่าเวลาไม่ได้นะครับ วันนี้จะลงเต็มนะครับ ก็ขอขอบคุณ FC ท่านให้การติดตามรับชมในขณะนี้ และ ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของเราด้วยครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้หรืออยากจะมาเยี่ยมคุณตาที่นี่ก็ ติดต่อสอบถามเข้ามาหาผมได้ครับเดี๋ยวผมพามาก็ได้หรือยังไงก็โทรมานะครับ วันนี้ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ขอให้ท่านมีความสุขมากๆสวัสดีครับ
ครับ
ครับผมสวัสดีครับผม